เราไลฟ์แล้วดีแลน <laughs> ไม่มีคนดูเราเลย ไม่เป็นไรลูก มา โอเค 20 ต่อแล้วลูก 20 เย่โอเค อันนี้อ่านว่าอะไร
Not even.
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Twinkle.
อันเนี้ย
12.
อันเนี้ย
20.
20 ไม่มีคนดูเลยลูก <laughs> เรา live together นะ โอเค next fill the word and say the sentence อ่ะโอเค อ่ะลูกเลย She is อะไรคะ
She is 20.
20 โอเค
Yes. He is 20.
The อะไรคะ The อะไรคะ
No subscribe and no YouTuber.
The อะไรคะ
Ah, yes.
The อะไรคะ The อะไรคะ
The
The
Twinkle is
The tower
the 12
stars.
Stars is Twinkle.
Yeah.
Not even a single bug.
No one.
Not even.
<laughs> โอเค next next คืออะไร ทาอะไรคะ อ่ะเราลองสะกดดู
Tug.
Turk.
Tug.
โอเค and then next.
Not even, not even single person.
<laughs> นี่เดี๋ยวลองดูลองดู เดี๋ยวพอหนูโตขึ้นหนูก็ต้องทำอ่ะ ก็ อันนี้อะไรคะ ถ้า wish
Wish.
Twist twist.
Wish. Oh.
2 นาทีแล้ว
Sorry, YouTubers and subscribers.
<laughs> เดี๋ยวหนูเอา
My
เดี๋ยวหนูเอาอะไรมาขายดีลูก เอาอะไรมาขายดี เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยขายของทำให้เสร็จก่อน
And some clear with my Sorry, YouTubers.
Sorry guys, we need to study first, right?
I'm just get my octopus some
We need to study first and later we going to do something else. Okay. โอเคอ่ะดูอะไรอีกคะ
We are back.
เดี๋ยวมันขวางทางหนูไงแล้วหนูจะเขียนยังไงอ่ะทุกคนนอนอยู่ตอนเนี้ย ทุกคนนอนอยู่ อันนี้อะไรคะ อันนี้อ่านว่าอะไร
Not even a single YouTuber.
<laughs> It's good. We need to do anything that we want, right?
If I be forgiven one time.
โอ้อ่ะโอเค Twin แล้วอะไรต่อคะ
Twin.
Twin โอเค แล้วอะไรต่อ โอเค next อะไรคะ
Not even a single YouTuber subscriber.
อ่ะโอเคมา อันนี้อะไร The อะไรคะ The อะไรคะ The อะไรคะ Twinkle Twinkle มาทำมาเรียนก่อนเลยให้มันจบ มาเร็วเลย
I got games, guys. I have game, fighting game, Sonic game,
เร็วๆทำให้เสร็จ
superhero game,
The
Lego superhero game.
The อะไรคะ
The
Twin
twist,
The Twin Twist.
The twin twist,
The Twin Twist
the 20.
อะไร Twist กับอะไร Twist เอาเร็วเขียนเร็วๆเร็วๆนี่ยังไง เล่นอยู่อ่ะ ไม่เสร็จสักทีเหรอวะเนี่ย ลองออกเสียงให้เขาดูซิว่าออกเสียงยังไงอะ The อะไรคะ อ่านลองเชเชเช
The twin twist.
Twerk twerk ไหนดู twerk ดิ ดึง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 The Twin Twerk
I don't see you.
มันไม่มีคนนะลูกอ่ะ
But why?
I don't know โอเค อันนี้คืออะไรคะ
About
The อะไร
Need some water.
เดี๋ยวกินี่ก่อน the อะไรบอกก่อนทำอะไร นี่อะไร the อะไร the อะไร
Swim.
Swim and อะไรคะ อ่านอะไร Swim
Swim dress.
No swim อะไร
Swimming.
Swim เฉยๆแล้ว swim อะไร
Swimming clothes.
Swim suit ไงลูก swim suit
Swim. Swimming suit.
แล้วเนี่ยอะไร เขียนดีๆ ดีแลนตั้งใจไม่เอาอันนี้อะไร
A single YouTuber.
<laughs> โอเค อันนี้
Not a single YouTuber.
<laughs> Swim and อะไรนี้อะไร อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร Sweat sweat อะไร Sweat
Red coat.
Sweat อะไรคะ T E R
Sweatshirt. Sweatshirt.
T E R sweater
Sweatshirt.
เอาใหม่ อันนี้เอาใหม่ว่าอะไร อันนี้อะไร
Sweatshirt. Swim. Swim fruit.
อันนี้อะไร
Sweatshirt.
No, sweat sweater.
Sweater.
Sweater. Print ไหมลูก print มันเป็นยังไง
Bin. Bin.
Print
Bin.
อย่าทำอย่าทำอย่าทำนะนะมาเรียนต่อเรียนต่อเรียนต่อ
Mm.
Next อ่ะไหนอ่านให้ฟังดิ อ่านให้ฟังดิ D อ่านหน่อย โอเค เจอ เจออะไร
The friend
Has
have
has อะไรคะ
pretzel.
Has pencil อ๋อโอเค The print has pencil เอาเร็ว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 จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย เจอ she อะไรนะ she อะไรนะ
She
อ่ะ princess ละ
pretend
pretend to
to win.
โอเค pretend เขียนตัว P สวยๆลูก เขียนตัว P สวยๆ เอาใหม่ลบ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 เอาปากกาลบ จะได้เรียนหนังสือไหมวันนี้ มา
E.
มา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  she อะไร
She began.
P เขียนสวยๆ อ่ะ
She
pretend to
began to bring.
อ่ะ print P R เขียนไป เขียนดี เขียนดีๆ โอเค next เร็วเร็วเร็วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อันนี้อะไร อ่านเร็วเร็วเร็วๆจะเสร็จแล้วดิแลนเวลามันไปเรื่อยๆเนี่ย
No, YouTuber. No.
สาอันนี้อะไรอ่านว่าอะไร S T O P อ่ะนะ
Keeping my eye on you, YouTuber.
อ่านก่อน อ่านให้ป้าฟังก่อน อ่านว่าอะไรก่อน ข้างบนอ่านว่าอะไร
Stop.
อ่านข้างล่างอ่ะ S T A R T อ่านว่าอะไร
I could push you, YouTuber, if you don't subscribe.
เอาเร็วๆอ่านว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรก่อน เอาเร็วๆ ตั้งใจเรียนเร็วๆ เร็วอ่านว่าอะไรคะ
Run.
S T ลอง Z Z
Race.
อ่านว่าอะไร หนูอ่านออกไหม
Study.
ไม่ใช่ study มันคืออะไร
I don't know.
Start.
Stop.
โอเค อันนี้ล่ะ
Stuck.
Stuck. How did you know stuck? You look at the picture, right? โอเค ไม่เป็นไร
No, I never got a picture.
โอเค The truck is อะไรคะ The truck is
The truck is stuck.
Stuck เอาเขียนไป stuck เขียนดีๆ ให้มันสวยๆ The car
The car, the car,
start
the car stop.
แล้วก็อะไร and อะไร and อะไรคะ and
And car stop and stop.
อืมแล้วไงต่อ โอเค
Hey.
โอเคละ
D.
โอเค แล้วไงต่อ
P M and P.
อ่ะ เอาเร็ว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 อีกใบเดียว อีกใบเดียว อีกสองใบอ่ะ
Keeping my eyes on you and the
อ่ะมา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 
window.
มามาเร็ว อันนี้อะไร อ่านว่าอะไร
My
ทำไมคิ้วไปอย่างนั้นฮะทำไมคิ้วไปอย่างนั้น ไหนดูดิ อะไร เร็ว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 
Have
Stack.
Back.
Stack.
Back.
Stand.
Stand.
Step.
Step.
อืม
Stamp.
And step, and last one is
Stamp.
Stamp. โอเค อ่ะ next อ่ะมาเร็วๆ อันนี้มา เอาเร็วๆ มาเรียนต่อ อะไร I เร็วๆ I
I stack
stack the
the stamp.
Stamp.
I stack the stamp.
อืม Stamp T S T.
Be happy.
And I
And I don't cool.
Stand
On the
on the อะไร on the อะไรคะไหนดู
On the
Step.
Stair. Step.
โอเค อ่ะ step อันนี้อ่ะ มาเร็ว อ่ะเร็วมาลองดูว่าเราจะทำได้ไหม Stand pretty step and princess อันไหน อันนี้ stand คืออันไหนคะ ไหนลองดูดิ วงกลมให้ดูดิ stand คืออันไหน
Am I shooting hack, everybody?
Stand, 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 stand.
Am I shooting hack, everybody?
Stand. ต่อไป pretty, pretty, pretty.
Pretty.
Pretty คืออันไหน Pretty.
Pretty.
อืม ต่อไปคือ
Princess.
Princess, and the last one is step. โอเค
YouTube subscriber. And I'll be friends with you guys.
The princess is pretty อันไหนอะ Princess is pretty โอเค I stand on the step อันไหน
I
มันเกินไป มันเกินไป โอเคไหนเวลาตอนกี่โมงแล้วเราสอบตอนกี่โมงไหนดูดิ เวลากี่โมงลูก Well, we need to write down the time.
What the
เอ้ย 26 เขียนเลย เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าตัวเองอะเร็ว เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าตัวเอง เอาไปใส่ในกระเป๋าดิลูก เอาไปใส่ในกระเป๋าเร็ว
Where is it?